สัวพาเที่ยว
เบอร์ 3
เบอร์ 3คุณโบจาก แพน้ำน่านนะครับไม่ช่วยเลย
แพน้ำน่าน
<laughs> และน้อง
มึน
อ้อมจากททท.พิษณุโลกนะครับ
ทำไมพี่ดุยเรียกพี่มึนนะครับน้องมึน
พี่บอยขอคะแนนก่อนครับเชิญพี่บอยครับ ขอคะแนนจากท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับวันนี้ก็ได้ประสานจากทางททท.นะครับว่าจะมีการเลี้ยงปีใหม่นะครับให้เหล่าสมาชิกท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้รับการประสานมาว่าเป็นชุด Fancy ฮะ เราก็นั่งคิดชุด Fancy เป็นชุดอะไร สักช่วงประมาณนักบ่ายสองคุณบอลลังทองโทรมา คุณบอยตกลงคุณบอยใส่ชุดอะไรบอกผมยังไม่รู้เลยครับ คุณบอลก็บอกว่าชุด Fancy ครับเดี๋ยวคุณบอยแต่งซูเปอร์แมนมา
คุณบอยต้องให้คุณบอลเขามาดูด้วยชุดเขาสวยมาก
บอกเดี๋ยวคุณบอยแต่งซูเปอร์แมนมา
แนะนำดิบดีอ่ะ
เดี๋ยวผมจะใส่สไปเดอร์แมนมา ผมบอกโอเคคุณบอลท่าทางจะจัดหนัก แล้วสักพักหนึ่งแฟนผมบอกว่าดูใน Facebook แล้ว น้องโบไปแต่งตั้งแต่เที่ยงบอกอุ๊ยงานนี้ใส่ชุดธรรมดามาโดนว่าแน่เลยครับ มาถึงหน้าโรงแรมโทรหาคุณบอลคุณบอลมาหรือยังครับ บอกว่าผมยังไม่มาครับไม่มีชุด <laughs> นะครับก็วันนี้ครับ ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับได้รับการประสานจากททท.มานะครับทางสมาคมก็เข้าร่วมนะครับแล้วก็ทำเต็มที่นะครับในแต่งกายชุด Fancy นะครับเราเป็นตัวอย่างที่ดีในการร่วมงาน
ครับ ดีมากครับพี่
นะครับผมเพื่อให้งาน
ดีกว่าชุดสไปเดอร์แมนเยอะเลยครับ
ใช่ครับเพื่อให้งานมีสีสันนะครับถึงแม้ชุดนี้มันจะติดพุงซะหน่อยนะครับมันจะพุงมันจะอ้วนหน่อย
ครับ ครับ
ถ้ายังไงเห็นแล้วโหวตได้นะครับถ้าชอบนะครับแจ็คสเปโร่เวอร์ชันอ้วนๆนะครับขอบคุณครับ
เบอร์หนึ่ง บอกเบอร์ด้วยพี่เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับขอคะแนนครับ
กราบเท้าท่านนายก กราบอกท่านผู้ว่า กราบวางขาท่านผู้ชม
หมดเวลาครับเชิญเลยครับ
เป็นกร
โอเคโอเค
เอาใหม่
ลืมเลย เอาใหม่เอาใหม่
กราบเท้าท่านนายก กราบอกท่านผู้ว่า กราบวางขาท่านผู้ชมหันมากราบร่องนมตัวเอง สวัสดีค่ะ
ขอคะแนนเบอร์สองหน่อย
ขอคะแนนด้วยนะคะ
ลองไหมเบะแล้วเบะเบะเบะ
รักน้องปอยชอบน้องปอย TTT 2ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาตามนะ ต่อครับพี่โบ